มื้อนี้สิมาเฮ็ดอันน่ะ ก้อยปลากินเนาะ นี่ ปลาเพี้ยสามโล ซื้อเอาเนาะ โลเท่าไหร่เนาะ บ่ เพี้ยโลเท่าไหร่ โลหนึ่งสามสิบห้าเป็นปลาน่ะปลาคลองเนาะปลาแบบ ตอนช่วงฝนขึ้นแหล่ปลานี่จะขึ้นมาเนาะแหล่ ได้กินปลาธรรมชาติเนาะปลา ปลาคลองบ้านเฮานี่แหละปลานี่ ปลาเพี้ยปลาเพี้ยใหญ่เนาะ ใหญ่เลย เอาไปเท่า
แซ่บแซ่
แซ่บบ่ไม่เท่าแซ่บบ่
บ ปลาหวานนาเนาะ
เออแซ่บเนาะปลาเนาะ
เออ
เขาได้มาใหม่เนาะ
จะมาซะ
หืม
อืมปลาหวาน
ปลาหลาบ่
อืม
ปลาปลาหยังปลาเพี้ยที่นี่
ปลาว่า
ปลาหว่าบ่
อืมปลาหวานนาเนาะลาบแซ่บ
เออบ่แม่น
แซ่บกว่าหมู
บ่แม่นปลาเพี้ยเนาะ
อืม
อันนี้แซ่บกว่าหมู่เลยแม่นบ่ อืม
ปลาหวาน
ปลาหว่าเนาะมันสิมันออกมันเนาะ
ปลาเดือดมันน้ำกันนี้
แล้วไปรอติดตามมึงเนาะเฮ็ด กินแบบใดเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังสาวเตี้ยเอื้อยเอื้อยเนาะนี่กะ เราเฮ็ดหยังอันนี้
ก้อยปลา
ก้อยปลาบ่
ปลาปลาเพี้ยน้ำคลอง
อืม อืม
ปลาน้ำคลองคืน
วิธีคั่วแบบเนาะวิธีคั่วเนาะ อืมแล้วนี่เนาะซอยออกแล้วเนาะ ซอยเด้อพี่น้อง
เก็ดออก เก็ดออกปากเอา
เขาเอิ้นว่าปลาหยังอันนี้เนาะ
ปลาเพี้ย
ปลาเพี้ยเนาะ เอ่อ คันอยู่ไทยจักเขาเอิ้นปลาหยังเนาะปลาอะไรบ่ ปลาหยังก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องอยู่ไทย
ปลาหวานนาเนาะ
บ่แม่นหนาเนาะมันต้อง
ทางเฒ่าใหญ่ก็ปลาน่ะปลาหยัง
มันต้องงอในนี้
อืม
ปลาเขียมันแหลกมัน
อืม
เอาปลาใหม่ๆมันก็บ่แล้วแหละเนาะ
อันนี้ก็ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี โอ้หลายเลย เอฟ ซี รู้ดะ เอฟ ซี เอฟ ซี ทั้งนั้น
เบิ่งป้าคนกลัว คั่วกับบ่เป็นปานใด
อืม คักเนาะซอยออกแล้วเนาะ
กำลังใจมีกำลังใจ กำลังใจอัน
อืม เอฟ ซี ก็มาเบิ่งเนาะ เอฟ ซี ตัวน้อยเนาะ เบิ่งดูเบิ่งดูไปดิ เออดี
สบายดีไหมลูก
สบายดีสบายดี
สบายดีป้าลุง
เออสบายดีเป็นแล้ว
น้องบีเด้อ น้องบีน้องโบ
โอ้สิ้นสิ้นงามแฮงเลยสิ้นเนาะ
น้องโบ สบายดีเลยนะสบายดีเลยค่ะ
สบายดีดู
สบายดีงามๆลูกสบายดี โอ้ยคนจบ
บัดนี้ก็สิเป็นเครื่องในมันเนาะบัดนี้เนาะอืมถ้ามีไข่ก็สิคักเนาะ เอาเด้อ ได้อันอันเนาะอ้อมกบ่ไข่มันนี่ โอ้เครื่องในมัน บีมีบ่บี
นี่
มีแล้วบีมันเนาะ บางคนมักกินขมก็เอาบีมันใส่เนาะ
ตกใส่บีมันเลย
มันสินัวเนาะ โอ้ใหญ่คืออันบีอันงัวงัวควายเนาะ
อ๋อ
บ่คือเนาะ
มันขนาดเลย
มันบ่ อืม
แม่นบ่ละฮึ
แม่ มันยังพุงมันบ่นี่ พุงมันละเนาะนี่เนาะ พุงอะไรใส่มันพี่น้อง เปลี่ยนมันพ่อครัวเนาะอันแม่แม่แม่ครัวอันไปขายของกินเนาะ ของ มุทิดา สั่งของกินเนาะพี่น้อง เลยเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นพ่อครัวเนาะมันนี้เนาะ ซอยซอย ซอยจะมีก็สิได้เนาะ ซอยซอยโอ้จะมีกระดูกหนึ่ง สีนี่งามสีปลา เคยแต่คั่วปลานิลเนาะบ่เคยคั่วปลาจักเทื่อ แล้วมีกระดูกเนาะมันดังๆกระดูกแก๊กแก๊กกระดูกแบบ งามเนาะสีเหลืองดีพี่น้อง หยุดกดอะไรโย ได้หนึ่งเนาะพี่น้องสำเร็จแล้วเนาะอันซอยเรียบร้อยแล้ว ไปเบิ่ง ติดตามต่อแล้วพี่น้องจะเป็นอะไรแบบนี้เนาะ แอคชั่นหยุด บัดนี้แล้วเดี๋ยวนี้ใส่เกลือเนาะบัดนี้เนาะ
ขั้นมันเขาสิขั้นเขาสิมาขั้น
ขั้นเนาะ
เออข้าวใส่เกลือก่อน
ใส่เกลือก่อนเนาะ มันจะขั้นให้เนาะ เกลือนิดนึงเนาะ
มะนาว
บีบ บีบมะนาวลงเนาะ
มะนาว มะนาวละลาย
กินแบบอันปลาดิบแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ เอาขาเสื้อด้วยตัวนี้มะนาวเนาะ
สดมัน
มะนาวลงไป ซุปหน่อยมะนาว
สุกมะนาว
ต้องใส่มะนาวหลายเนาะ
เกลือข้าว
ขาเสื้อมาขาเสื้อขาเท้า
พ่อบอกเฮ้ย พ่อบอกใส่อีก
บีบน้ำน้ำบีบเอาน้ำมันหลายเนาะให้ได้ลายที่สุด โอ้ น้ำลายน้ำมันนางเนาะ
ต้มที่เฮ้ยเพราะว่าปลาเขาคนเดียวนี่แหละเพราะเนาะ มันส่งอะไรกับแซ่บ อืม
มะนาวคั่นไปคั่นมามันสุกเองมันบอกสุกเลยเนาะ
สุกมะนาวมัน บ่พอ
น้ำลายนี่น้ำมะนาวนะ
โอเคออกก่อนหน่อยหนึ่งก็ได้
เอามาประมาณนึงเนาะ
อ่าลองเบิ่งมันหลายเหรอ
มันจะสม จิ้มก่อนก็ได้ก่อนจิ้มเนี่ย
ดีปะ
บอบอโต้นี่นั่นตัวนี้เออมันยังไม่ได้ออกเขาอีกเด้ มันบอก
นี่นี่นี่
เออ
มันคือบ่ได้เหรอ
มันยังโยกคือไม่ได้อยู่ อย่าอย่าให้เห็นตีนไปนะ มันจะบดสวย เอาแล้วสุดท้ายนะใช่ไหม
ใช่เลย
มาบัดนี้เฮากัสิมาคั่นเนาะพี่น้องบัดนี้ คั่นแบบนี้เลยเนาะ คั่นนี้เลยเนาะพี่น้อง มันจะมีน้ำออกมา โอ้ยมีกากเนาะ มีกากพี่น้อง ถ้ามีกากก็จะได้ออกเนาะพี่น้อง เวลากิน คั่นจนคาวเนาะพี่น้องมันจนเลือดออกหมด คั่นจนมันขาวหมดเลยเนาะจนจนบ่มีเลือดเนาะ คั่นไปเรื่อยๆแบบนี้ ซุปย้อนบักนาวเนาะครับว่า เริ่มขาวแล้วพี่น้อง สิบ่มีเลือดเลย โอ้มีกระดูกหน่อยหนึ่ง ถ้ามีกระดูกเขาก็จะได้ออกเนาะเพราะว่าเวลากินมันสิ อย่ามัน ออก มีซีด ดูผิดซีดเขาก็ออก แล้วคั่นไปอีกคั่นไปเรื่อยๆ จนมันได้อยู่เนาะ มาคั่นเอาน้ำออกเนาะพี่น้อง ว้าว หายเหลือแต่ซีนมันเนาะน้ำมันออก น้ำมันเนี่ยไปเห็นอย่างอ้อบ่เอาเห็ดแจ่วเนาะ
เออเอา เอาให้เจียว
เห็ดแจ่ว
เอาแห้งๆโหลด
ปั่นตัวนั้นแหละ
น้ำมันหมดโหลดน้ำมันเสด็จนะมันเสด็จน้ำ
โอ้ต้องใส่แห้งนะพี่น้อง
อืม
ออกอยากเอาน้ำออกให้หมด ให้เหลือแต่ซีนเนาะพี่น้อง
เออขออภัย
ได้แล้วพี่น้อง เฮ้ย เนี่ย เนี่ย โอ้โหบ่ได้เลย มันเป็นเรือเลย
ไปต๊อบ
อันนี้ก็เป็นต้มเนาะพี่น้อง เป็นต้มต้มหัวต้มกระดูกมันเนาะโล บกบกบกเป็นตาแซ่บพี่น้อง
ตอนสุดท้าย
คนสุดท้ายเนาะ เอาปลาลงเนาะ ลงใส่อันนี้กระถาด
บีบีบี
บี้บี้เนาะมันเป็นก้อนแล้วบี้ออกเนาะพี่น้อง
เยอะ เยอะเยอะ
บี้
ล็อกกันเลย
โอ้ขาวขักเลยแบบนี้เนาะตัวบ่มีเลือดเนาะ เอาบี้ออก
ซุปกระหม่อม
ซุป ซุปด้วยมะนาวเนาะ เอาบี้ออก ให้เป็นผงเนาะ ใส่ยังไงเนาะเป็นนัวบ่
มหัศจรรย์
ใส่ใส่ลายเสียบลายเนาะ ใส่ลายเสียบลายเอาขัวลงไปเนาะ
หัว
เอาขัวลงไป
พริกยัดใส่ทีหลัง เผ็ดๆเนาะ
อืมใส่เผ็ดๆลงไปพอแล้วพอแล้วแล้ว เรากินไม่ได้เนาะเผ็ดลายก็กินไม่ได้เนาะพี่น้อง
พอน้ำปลาแน่
อันนี้ก็เป็นของไม่เฒ่าเนาะเพราะว่ามันบ่กินเผ็ดบ่ได้เนาะ เอามาคลุกคลุกใส่น้ำปลาน้ำนี่เนาะแล้วมาคลุกกันเนาะให้มันเข้ากันเนาะให้
อ่า
เครื่องปรุงมัน ทั่วๆเนาะ เอาคลุกคลุกคลุก
ขั้น
คั่นไปคั่นมาเนาะให้มันเนื้อหนัง เครื่องปรุงเข้ากับซีนปลาเนาะ
ใส่หอม
ใส่เครื่องหอมลงไปเนาะมันเนาะ เครื่องหอม ผักหอมเนาะแต่ผักยังนี่
หอมบัว ไอ้หอมลาบ
ผัก หอมลาบเนาะทางลาวเอิ้นว่าหอมลาบอยู่ไทยเอิ้นหยังบ่ฮู้นะพี่น้อง ผักหยังอยู่ไทยเขาเอิ้น
สะระแหน่
สะระแหน่เนาะอยู่ไทยเขาเอิ้นสะระแหน่ บ่แม่นสาระแหน่ <laughs> คลุกๆพี่น้องให้มันเข้ากันเนาะให้มันนั่น อืมเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องสบายดี